บอกแม่นางน้อยธรณีเจ้าที่เจ้าทาง ลูกหลานบ่ได้ขาดได้เกิน นำบั้งไฟมาจุดบุญประเพณีของพี่น้องบ้านดินดำ เสวนากันแล้ว ส่งซิกนำ เสวนากันแล้วส่งซิกนำ ครับพี่น้องเสวนากันไวๆ นะครับ ก่อนบั้งไฟสิเสร็จสิ้น ให้พี่น้องไปเสวนาก่อนเลย ฮะ อย่าออกมาอย่าอาย
พี่มึงอาบน้ำมายังว่าน เสียงก็ตกเก่าเลยนี่กว่า
ขอให้ทีมงาน ส.ศรีไพบูลย์จงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป
โอ้ย บ่ได้ดอก บ่ถึงดอก ลงแล้ว 200 จังสิได้บ่ได้
ล้างให้สะอาดจั่งค่อยเลีย
ไปล้างทำดีๆ 400 ทำมึงก็รอดดิ